สงครามจะเกิดก็ต่อเมื่อ
อืม
แม้จะเกิดฝ่ายเดียวถือว่ามีปะทะกันสองสองสองฝ่ายเนี่ยแม้ฝ่ายเดียวประกาศสงคราม
อืมอืม อืม
อีกฝ่ายหนึ่งไม่ประกาศเนี่ย
ค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นสงครามแล้วนะครับ
อ่า
ความหมายคือถ้าไทยเราประกาศสงครามคือต้องผ่านครม.และประกาศอย่างเป็นทางการ
ค่ะ อืมต้องเข้าสภาด้วยอืม
นะครับ ข้อดีตรงนั้นก็คือ ฝ่ายทหารเนี่ยสามารถที่จะใช้
อืม
องคาพยพต่างๆของประเทศ
อืม
ได้เต็มรูปแบบคือทั้งเอกชนประชาชน
ค่ะ เออ
ดึงดึงขีดความสามารถมาใช้ได้อันนี้คือถ้าประกาศนะครับ
ค่ะ อืม
แต่อีกความหมายหนึ่งว่าสงครามมันเกิดขึ้นหรือยังเนี่ย
อืม
อีกความหมายคืออีกความหมายหนึ่งคือเป็นลักษณะของเจนีวา
อืมอืม
เขาถือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปะทะปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าเกิดสงครามแล้ว
เออ
ทีนี้อยู่ที่ว่าประเทศนั้นๆเนี่ยจะยึด
จะยอมรับไหม
ตรงไหนนะแต่ปัจจุบันเนี่ย
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยคือหลังจากสงครามโลกไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลังๆมาเนี่ยไม่ว่าจะรบที่ผ่านมาของต่างประเทศเนี่ย
เออ อืม
ไม่เคยมีใครเรียกมันว่าสงครามเลยเพราะว่า
อืมอืม
เขาเขาเป็นการปะทะเป็นการปฏิบัติการพิเศษโดยใช้กำลัง
อืมอืมอืม ค่ะ
จำกัดพื้นที่
ค่ะ
สืบเนื่องจากว่าการประกาศสงครามนั้นเนี่ย
อืม
เมื่อเสร็จเสร็จสิ้นแล้วนะพี่
อืม
มันจะต้องมีการชดใช้
อืม
ผลที่ตามมาของสงครามด้วย
อ๋อ
มันจึงไม่มีประเทศไหนที่จะประกาศว่าเฮ้ย
อืม
มันไม่ใช่สงครามเนี่ยถ้าประกาศปั๊บมันต้องชดใช้
อ๋อก็เหมือนกรณี
ในภายหลัง